เมื่อไฟที่บ้านดับ ปลาในบ่อก็เริ่มกระวนกระวายใจ มันคือชีวิตของสามี เพราะว่าสามีชอบเลี้ยงปลามาก ส่วนข้าพเจ้าคนเป็นเมียก็ต้องออกกำลังกายสตาร์ทเครื่อง ปั่นไฟให้ติด ไม่งั้นปลาที่บ่อก็ต้องไม่เหลือรอดสักตัว ไฟดับนานมากเลยสู้ๆแม่ปู ในที่สุด เครื่องปั่นไฟก็ติดปลาก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง แม่ปูก็ได้มานั่งให้อาหารปลา อย่างมีความสุข ทุกชีวิตปลอดภัย ดูปลาแต่ละตัว เลี้ยงมาตั้งนาน กว่าจะโตได้ขนาดนี้ มันคือความสุขของครอบครัวเราค่ะ เห็นปลาดุกตัวใหญ่ไหม มันเท่าอายุของน้องมุกเลย เลี้ยงมาหกปีแล้วค่ะ พี่เบิ้มตัวใหญ่ พี่ใหญ่ในบ่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องปอมุก แฟมิลี่ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมเราขอบคุณค่ะ